บาง
ยังเลวร้ายจากโควิดน้ำกูมา
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาอยู่นี่นะวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมร้านพี่ชายครับ เปิดร้านซ่อมอยู่แถว ที่ร้าน บี เค Service BKK Service ครับ ร้านพี่ พี่ไก่ <laughs> ร้านพี่ไก่เจเกียรติครับขายรถมือหนึ่งมือสองรับซ่อม เครื่องยนต์มอไซค์ทุกรุ่นปะยางเปลี่ยนยางรีไฟแนนซ์ครับผมครบวงจรครับ นี่ครับ นี่ครับเสียเกียรติสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่ นานๆทีไม่ได้เจอกันประมาณเดือนละ
ก็โอเคตอนนี้ลูกค้า
<laughs> ครับ
จากปลดโควิดไปก็ เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
ครับ <laughs> ก็มีงานซ่อมไหมเรื่อย
จะซ่อม ครับ
ไม่ขาดสายเลยใช่ไหมพี่ไม่ขาดมือเลย
จะซ่อม service อะไรมาได้เลยครับผม
ครับผมครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับ
งานยางงานอะไรมาได้หมด
สำหรับ ครับ โอเคครับพี่วันนี้ก็เป็นวันดีครับวันนี้บรรยากาศดีฝนตกด้วย น้องๆมาเที่ยวเยี่ยมเยียนกัน
รถหน้าร้านรอทำ
ใช่ใช่รถหน้าร้านเรา รอเพียบเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโซ่ใหม่
จำจำโซ่
โซ่ทอง อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรพี่นี่
ที่เจ้าของหลายผมมีทำว่าเป็นมาเกี่ยวกัน
เมียว เมียว
ผมก็ไม่เป็นผมเป็นลูกเขยที่อยู่ตัวผมก็ไม่เป็น
มามามา
ติดมันติด ติดที่รถ คือมันเทคโอเวอร์มาโดนเทคโอเวอร์มายี่ห้ออะไรวะ
นั่นแหละมันสิเป็นผล ถ้าโตถ้าเขาหักโตให้โตเป็นลูกเขย ถึงบ่ได้แต่มันข้างมันใจผมหลายเด้ครับที่ผมมาทุกมื้อเนี่ยตัวกับบ่ได้คิดหยังหลายตัวก็คิดแค่ว่าเออเขาคงสิตอบต้อนรับกูไปอยู่บ้านกูมีครอบครัวอบอบอุ่นกูรอดจากเรื่องเลวร้ายจากโควิดของกูมาแต่นั่นน่ะ มันเป็นเรื่องที่ว่า
นี่ตั้งตั้งอยู่ซอยไหน เฮียร้านนี้ต้องอยู่
ตรงข้ามตรงข้ามพุทธบูชายี่ห้าทับหนึ่งครับ
อ๋อครับ มีอะไรฝากถึง ลูกค้าไหม
ราคาย่อมเยา บริการเป็นกันเอง สุดจริง
<laughs>
ร้านเราแต่ละ